สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ป้องปายสุขุสุคนครับผม มื้อนี้ ก็ยังเป็นเรื่องของตุ้มกุ้งอยู่พี่น้อง เนื่องจาก คลิปที่แล้วเรายังเฮ็ดบ่ทันแล้วครับผม วันนี้ มี FC ช่องใหญ่ๆเพิ่นแนะนำมาว่า มันห่างครับผม ว่ามันห่าง กุ้งสิออกได้ครับผม ผมก็เลยเปลี่ยนตะข่ายใหม่ครับ ผมไปดักลองเบิ่งแล้วพี่น้อง ไปดัก มันก็คือความเพิ่นครับ เพราะว่า ได้แต่ตัวใหญ่ๆ ตัวน้อยออกเบิดครับผม สังเกตเบิ่งสิแม่น ตัวน้อยมันออกรอดได้ก็บ่จักครับผม ต่อได้แต่ตัวใหญ่ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพไปเบิ่งครับ วันนี้ ผมก็เลยไปซื้อตะข่ายมาใหม่ครับผม ถี่กว่าเก่าพี่น้อง ตาถี่ครับบัดนี้ คลิปนี้พาพี่น้องมา เฮ็ดแนวใส่อาหารครับผม แนวใส่อาหารแล้วก็ฝาปิด ก็เป็นอัน เสร็จสิ้น ขวดพลาสติกเด้อพี่น้อง นี่ครับผม ขวดพลาสติกเขาก็ตัด ลุยกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวคลิปสิยาวอีกครับผม พี่น้องมักสั้นมักยาวส่ำใดก็ เลือกเอาครับผม โอ้ย ก้นขวดครับผม โอ้ย ก้นขวดที่เรา ตัดออกจากเนี่ยครับ เทียบได้ง่าลิ้น เฮ็ดไปนำกันพี่น้อง เบิ่งคลิปจบเฮ็ดเป็นเลยครับผม เคียงไม้เคียงมือหาอยู่หากินครับพี่น้อง เราต้องเตรียมพร้อมไว้ครับผม มื้อใดอยากปลาไหลก็ ต้มปลาไหล ไปดัก มื้อใดอยาก ปลาซิวก็ต้มปลาซิวพี่น้อง มื้อใดอยากก้อยกุ้ง ก็ต้มกุ้งครับผม นี่ครับ เจาะหูครับผม เจาะสี่หูเลยเด้อครับ เจาะหูเพื่อที่เราสิได้เย็บแบบนี้พี่น้อง ถ้าอยากได้แหลมๆ เจาะก็ได้ครับผม ผมไปลองดักเบิ่งได้ตะกุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้อง ตัวน้อยบ่ได้เลยครับผม แสดงว่ามันออก เลยเปลี่ยนตะข่ายใหม่พี่น้อง เดี๋ยวใส่เข็มนี่ด้วยครับ เย็บ ติดแบบนี้แหละพี่น้องเย็บ เสร็จแล้วให้มันได้เป็นจังซี่พี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตเย็บแป๊บนึงครับผม เย็บเสร็จแล้วพี่น้องง่ายๆครับผม แล้วก็ผูกไว้พี่น้อง ผูกมันเป็นปมเล็กน้อยครับผมแล้วก็เป็นผูกเป็นบ่วงรูด มันรูดเข้าได้ครับผม โอ้ย เห็นบ่น้อครับ ครับ เดี๋ยวหดเข้าครับผม
ไอ้ตุ้มกุ้งใส่ลองเนาะ
เอาตัว
ฮะ ลองตัวตุ้มกุ้ง
ลองแล้ว
ได้เรื่องเลยมั้
เอาออกกล้องได้ไหมอยากบอก
อืม นี่ ไอ้คนนี้หอยเนี่ย โทรศัพท์เจ้าจะระเบิดเอาออกกล้องแล้วลองดู โทรศัพท์เจ้าจะระเบิดแล้วเจ้า รับก็ได้ ได้เลยเนี่ยรอบนี้
เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง จากนั้นก็ เจาะรูครับผม เอาเหล็กอิหยังก็ได้เผาไฟแล้วก็เจาะรู เจาะเป็นลักษณะนี้ครับผม ขั้นตอนต่อไปพี่น้อง นี่ครับผม เอาพาพี่น้อง นะครับ พาแล้วก็ลดไฟ ลดไฟแล้วก็ยืดมาที่ได้ลักษณะนี้พี่น้อง แล้วก็ นี่ครับ ฝาปิดครับพี่น้องมัน นี่ครับผม ไก่พี่น้อง แล้วก็เจาะตรงกลางเลยพี่น้อง เจาะไว้แต่แขนกระป๋องเหยื่อครับผม ฝามันเราก็เจาะรูไว้จังซี่แล้วก็สอดเชือกครับผม แล้วก็มัดเป็นปมไว้ เห็นไหมครับ เอาไว้ถ้าใส่กับนี่แหละพี่น้อง เจาะฝาแล้วเราก็ ใส่ตัวนี้ครับผม เอาตรงงอตัวนี้ไว้จังไม้พี่น้องไว้ตะข้องหนังยาง จอสองรูแล้วพี่น้อง จอตรงนี้อีกรูนึงครับผม ลักษณะนี้พี่น้อง นี่ครับผม สอดครับผม แล้วก็มัดครับพี่น้อง มัดธรรมดาเขาเนี่ยแหละครับ เรียบร้อย ฝาปิดเปิดพี่น้อง ทีนี้ก็ ตัวนี้ครับผม มันคือบ่เข้า ครับ แล้วก็ขวดมาหมุนใส่ก่อนพี่น้อง เพื่อเราสิ วัดระดับครับผม เอามักต่ำมักสูงส่ำใด เราก็ผูกเชือกไว้ครับพี่น้อง ผูกเชือกตัวนี้เป็นปมไว้ นี่ครับ ได้จากพื้นประมาณเส้นหนึ่งแหละครับผม ตอนต่อไปพี่น้อง <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัยอะไรพี่น้อง อยู่บ้านต้านเชื้อไปเด้อพี่น้อง ออกไปไสบ่ได้แล้วครับช่วงนี้ โควิดมาอีกแล้ว นี่เห็นไหมครับ ล็อก ยามเปิดก็เปิดง่ายๆครับผมปั๊บ ปั๊บ ปั๊บ เอาใส่ก้อนหินจัก สี่ห้าก้อนเด้อพี่น้องเพื่อถ่วงน้ำหนักให้เขาจมน้ำครับผม แล้วก็หัวอาหารใส่ในนี้ ปั๊บ ปั๊บโอ้ยเรียบร้อย สวยงามครับผม แล้วก็มัดหลักพี่น้อง มัดหลักเส้นนี้ครับผม เพื่อได้ไปเสียบ ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยครับผม ตุ่มกุ้งเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้า เฮ็ดเสร็จแล้วเดี๋ยวพาพี่น้องไปเทสเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้เราเฮ็ดได้สองหลังครับผม หลังที่สองยังไม่ได้ใส่ง่าอยู่ จัก สี่หามือหมดแล้วครับจังสิแล้ว ยากหลายอย่างครับผม ช่วงนี้ก็ติดภารกิจเฮ็ด ตุ่มให้ FC อยู่ครับผม ตุ่มปลาไหลให้ FC อยู่ สวยงามตามท้องเรื่องครับผม ตุ่มดักกุ้งครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหล้วพี่น้อง คลิปนี้เฮ็ดฝากับที่ใส่เหยื่อครับผม เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง พร้อมดักแล้วครับเนี่ย ใส่เหยื่อแล้วก็ มัดลักเส้นนี้ไปเสียบ เราต้องใส่ลักเสียบน้ำจังหน่อยพี่น้องเพื่อกันมันล่ม ขอบคุณพี่ขอบคุณน้อง สุกูสุคนครับผม ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมคลิป ตุ่มกุ้ง ท้ายนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คอมเมนต์เขาเป็นกำลังใจกันคือเก่าล่ะครับ สวัสดีครับ